โอมวิชาอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของปรีอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของอันใดส่งมาขอให้มันตีกลับ
โอ๊ย มึงนวดตีนกูยังไงเนี่ย กูเจ็บ
โอมให้ช้างลืมโขง ให้โขงลืมไพ ให้มันร้อนเร่า ให้มันอยู่มิได้ โอมให้ช้างลืมโขง ให้โขงลืมไพ ให้มันร้อนเร่า ให้มันอยู่มิได้ ใครที่ทำกรรมไว้กับกู ขอให้มันเจอวิบัติ กูจะเอาคืนให้หมด
นวดให้มันดีๆ อีแพง ตีนกูที่มึงนวดอยู่ สูงกว่าชีวิตมึงอีก ถ้ามึงทำตีนกูเป็นอะไร กูเอาเลือดล้างหัวมึงแน่
เจ้าค่ะ นายหญิง
โอ๊ย มึงนวดตีนกูยังไงเนี่ย กูเจ็บ
โอ๊ย โอ๊ย นายหญิง ดิฉันเจ็บ ปล่อย ปล่อยดิฉันนะเจ้าคะ
ขี้ข้าอย่างมึง กูจะทำอะไร มึงอย่า
อย่าให้ถึงทีกูนะ กูจะเป็นคนแรกเลย
วันของมึงเหรอ วันของกูก่อน มึงอย่าคิดว่ากูโง่ อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ ว่าไพร่อย่างมึงเสนอตัวมาเป็นนางบำเรอผัวกู
คุณนายมีอะไรไหมขอรับ
มึงไปจัดการอีไพร่ให้กูหน่อย เอาให้สาสมกับที่มันแย่งผัวกู
ถึงไหมขอรับ
ไม่ถึง แต่ก็เอาให้เกือบ มึงทำได้ไหม
สบายมากขอรับ
ชีวิตกูเมื่อไหร่จะได้ขึ้นเป็นคุณนายวะ ขนาดกูเอาตัวเข้าแลกกับไอ้คุณชาย ยังไม่ยกกูเป็นเมียอีก
ที่เจ้ามาหาข้าเนี่ย เพราะอยากจะแก้แค้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ คนที่สั่งมาทำร้ายข้า คืออีคุณหญิงใช่ไหมเจ้าคะ
เจ้าก็รู้ดีนี่
สอนวิชาข้าหน่อย ข้าอยากฆ่ามันให้ตาย พวกมึงต้องชีวิตปีเหมือนกู
โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ะ
คุณหญิง คุณหญิงขอรับ
ช่วยกูด้วย รีบพากูไปหาแม่หมอเดี๋ยวนี้ไอ้หมิง
แม่หมอขอรับ
โอม วิชาอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ โอม ของปรีอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ โอม วิชาอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของปีอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ โอม วิชาอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของปรีอันใดที่มันส่งมาขอให้มันตีกลับ ของอันใดส่งมาขอให้มันตีกลับ
อยู่ไม่ได้
อาคมขั้นสูง เล่นกับกูแบบนี้ใช่ไหม โอม นะโมสังฆะ โอม สัมมาระกะนะวะระกะนะมะสังฆะนะวะระกะนะมะสังฆะนะวะระกะ
วิชาขั้นสูง หมอผีอัปรีย์ เล่นกับกูแบบเนี้ย กูไม่ปล่อยไปง่ายๆ แน่ โอม
ทันใช่ไหม หากจะบอกว่ารักเธอทั้งหัวใจ มันยังไม่สายเกินไปใช่ไหมเธอ ที่ผ่านมา